ก็เดี๋ยวผมพามาดูครับว่าดูยังไงเวลาดูดูผลเนี่ย อ่า อย่างแรกก็คือใช้มีดนะครับ ใช้มีด บะไว้ที่ตรงอ่าโคนนะครับ อ่าเหมือนอย่างเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดู เหมือนลูกนี้ใช่ไหมลูกนี้มันมันจะเขียวจนถึงนี่แหละมันน้ำตาลละ อ่ะ ดูน้ำยางนะ น้ำยางมันจะไม่มีครับมันจะออกเป็นน้ำเห็นไหมก็คือลูกมันจะสุกแล้ว แต่ถ้าลูกที่ว่ายังเป็นลูกลูกที่ว่ายังไม่ดกลูกยังเป็นลูกที่ว่ายังไม่สุกก็จะ เป็นยางครับ ตรงตรงที่เรา เอามีดบะเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นยาง แต่นี่คือเป็นน้ำเป็นน้ำนี่คือมันสุกมันเริ่มสุกแล้วครับเพราะว่าไม่สุกได้ไงดูนะแผลแผลมันเริ่มเนี่ยเห็นไหมผลไม้ สัตว์มันเริ่มกินกินผลแล้วมันมันสุกแล้ว เราก็ต้องตัด ตัดแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปผ่าเอา พวกลูกมันนะครับข้างในที่ก็ยังกินได้ เนี่ยข้างในมันสุกเห็นไหม ข้างในมันสุกมันเหลืองเลยนะ ที่มีถุงชี้เนี่ย นี่เริ่มสุก ก็อีกวิธีหนึ่งให้เราดูที่อ่า ลำของลำกิ่งก้านของมันนะครับที่ออกมาที่มาที่ผลอ่ะ มันจะมีสีน้ำตาลใช่ไหมกับสีเขียวเห็นปะ ถ้าสีน้ำตาลนี่คือถึงจนสุดอ่าตรงที่ว่าผลนะครับก็หมายถึงว่ามันสุกเหมือนที่เราตัดเมื่อกี้เนี่ยคือ ที่เราตัดเมื่อกี้เห็นไหมที่มีดผมสะกิดอยู่เนี่ย เนี่ย มันจะสีน้ำตาลทั้งอันเลยครับ ถ้าน้ำตาลทั้งอันนี่คือมันสุก คือมันเริ่มสุกแล้วเป็นสีเขียวเงี้ยก็คือกำลังกำลังจะสุก เราก็ต้องเริ่มห่อเพราะเนี่ยเห็นไหมแมลงมันเริ่มเจาะแล้ว ผลมันเริ่มสุกไงแมลงมันเริ่มมันเริ่มเจาะ ก็ผมห่อไว้บางส่วน เอาถุงห่อห่อห่อ ถ้าไม่ห่อคือผลมันเจาะผลหมดครับ พอเวลามันสุกเราไม่ทันแมลง ใช่เพราะว่าเราแมลงมัน อยู่กับต้นไม้ตลอดเวลาเราไม่ได้อยู่ตลอด เพราะฉะนั้นต้องห่อครับ เนี่ยคือยังห่อได้มันยังไม่สุกมาก ก็เดี๋ยวผมจะทำการห่อนะ ก็ตอนนี้ได้ห่อหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณอีกสักอาทิตย์ ก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันว่า มันจะเน่าทั้งหมดไหม แล้วก็สุกทั้งหมดหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาดูกัน ก็วันนี้ พามาชมเพียงแค่นี้ครับสำหรับการห่อจำปาดะ นะครับ จริงๆก็ยังมีอีกนะ เดี๋ยวพาเดี๋ยวผมให้ดูตอนถ่ายคลิปอ่า ต้นที่มันเริ่มเหลืองๆนะ แต่มันอยู่สูง ครับ เดี๋ยวไปดูกัน เห็นไหมสีเหลืองๆมันอยู่สูงครับผม ต้นนี้น่าจะสุก น่าจะเริ่มหวานนะ นี่เป็นต้นใหญ่ครับต้นหัวนะ รกหน่อย ข้างบน สำหรับนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้ครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม สำหรับขอบคุณสำหรับ การรับชมครับผม ขอบคุณครับ